สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอขู่ขันครับจังหวัดศรีสะเกษครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับมาเยี่ยมพ่อเฒ่านะครับวัย86 ปีนะครับเลี้ยงวัวเพื่อที่จะ เป็นทรัพย์สมบัติมรดกให้ลูกให้หลานนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังแนวคิดนะครับจากคุณพ่อบังสารวันนำกันครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมพาพี่พาน้องมาเยี่ยมพ่อหยังก็ครับนี่ชื่อหยังก็
พ่อบังสารวันครับ
พ่อบังสารวันนะครับ ครับพ่อครับพ่อเริ่มเลี้ยงงัวมาโดนหรือยัง
ครับประมาณ10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้ว
ครับ
ตอนนั้นพ่อคิดจังไหนจังอยากเลี้ยงงัวเนาะ
ก็ ครับเลี้ยงหมูก็เลี้ยงเลยแต่ก่อนมีฟาร์มอยู่เฮือนก็มี
โอ้ โอ้ครับเลี้ยงสัตว์หลายอย่าง
ครับ ครับหลายอย่างทั้งหมู
หลายเลี้ยง ทั้งหมูนำ
ทั้งหมูนำทั้ง
ทั้งหมูทั้งเป็ดทั้งไก่
เป็ดไก่มีอยู่หลังบ้านครับ
งัวก็มี
ครับ
ครับงัวก็มีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมันนี่ พ่อเลี้ยงงัวเลี้ยงหมูแล้วมันดีจังไดในการเลี้ยงงอของหมู่นี้เนาะ
ครับมันก็ดีหมูก็ แต่ก่อนมันก็ดีเลี้ยงดีขึ้น
ครับ
แต่ว่าผมก็เซาเลี้ยงมา2-3 ปี4 ปี
อืมเป็นหยังเฮาจังเซาเลี้ยงพ่อ
ก็มันเฒ่าแล้วเดะ
อายุหลายแล้ว
อายุหลาย
อายุหลายก็
เขาลูกเต้าเขาบ่เฮ็ดตามนะ
อ๋อลูกเต้าเพิ่นก็บ่มีผู้ใดสานต่อ
บ่สานต่อก็
ครับพ่อก็เลยเซา
เลยเซาก็
ครับ
นี่เขาก็เลี้ยงไว้ผมก็ แค่แต่ซื้อยามาให้เขาใช้
อ๋อ
เออ
ครับ
เบิ่งนั่งเบิ่งโทรทัศน์
บัดนี้ ครับ
เห็นไปมาก็มาซื้อมาไว้มันกันนะ
ครับผม
ซื้อมาไว้เขาก็เอามาใช้
ครับ ครับ บัดนี้พ่อเลี้ยงงัวนี่พ่อเกิดปัญหาหยังบ่ตอนเลี้ยงแต่กี้
ก็บ่เกิดปัญหาอิหยังครับ
ครับ
ก็ได้ขายอยู่ปีละโตสองโตนี่
อ๋อได้ขายสร้างรายได้อยู่
สร้างรายได้อยู่
ครับปีละโตสองโต ครับ บัดนี้ตอนนั้นราคาดีบ่ป๋า
โอ้ยราคาดีโพดแต่ก่อนเดี๋ยวนี้บ่มีราคาครับ
ครับ ตัวหนึ่งป๋าขายประมาณตัวละจักบาทตะกี้
บ่แม่น แต่ก่อนก็30,000แหน่20,000แหน่
ครับ
มันเป็นงัวน้อยมันบ่แม่นงัวพันธุ์แท้
อ๋อ
มันเป็นไทดงนะ
อ๋อ
งัวผม
ครับ
ครับบ่แม่นมีแต่เท่านี้ในไก่งัวผมเขาเอาไปเลี้ยงอยู่พู้นหลานเอาไปเลี้ยง
ครับ
มี5-6โตอีกเด้อยู่พู้น อยู่บ้าน
อ๋อ
อะไรอะ บ้านหนองทุ่ม
ครับ อ๋อ
ทางใหญ่เส้นทางใหญ่
ครับ บัดนี้ปัจจุบันนี้พ่อมีงัวรวมอยู่ประมาณจักตัว
ก็อยู่นี่11อยู่พู้น5
ครับ
ประมาณ16โตครับ
ประมาณ16ตัว
ครับ
นำเจ้าของเลี้ยงนี่11ตัว
ครับ16 โต
บ้านนี้แบ่งไปให้เขาเลี้ยง6ตัว5ตัวครับโอ้
โต 6แม่โอ้ 5แม่
6 แม่ ครับผม
เดี๋ยวนี้ยัง5แม่
ครับ อันนี้ก็ การเลี้ยงงัวของพ่อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบัดนี้พ่อมา ฮู้จักกินดีมีชัยนี่ได้จั่งใดน้อ
เบิ่งโทรทัศน์
อ๋อเบิ่งโทรทัศน์
นะครับ
ครับ
กินดีมีชัยแล้วก็
ครับบัดนี้ กินดีมีชัยนี่พ่อเอามาใช้ในเรื่องหยังน้อ
กินดีมีชัยครับ
ครับ
ก็เลี้ยงหมูให้หมูกินก็ได้ไก่กินก็บ่มีปัญหา
ครับ
งัวกิน ขนาดแม่ม่านก็บ่เป็นหยังเลยจนออกเลย
โอ้ ครับ
ครับก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ดี
ดีเนาะ
กินเฟืองดี
ครับกินเฟืองดีกว่าเก่า
ครับ
ครับบัดนี้ เกี่ยวกับลำปีลำหยังนี่เด้โรคออกตุ่มนี่เด้ครับลำปี
ออกตุ่มหายหมด
หายเบิดบ่
ปีกายมีตัวหนึ่งออก มันโซ่
ครับ
ขี้ไหล
ครับ
ผมก็จัดมา กินหมดแค่ บ่พอสองซองดอก
ครับ
หายก็แล่นเข้าคอกคือเก่าแต่พอได้ออกจากคอก
อ๋อ ครับ
ขี้ไหลโอ้เป็นหยังนี่ เดี๋ยวนี้ก็อยู่นำหมู่มัน
อืม ครับบัดนี้งัวพ่อพันธุ์พ่อหยังพ่อได้ให้กินนำบ่
กินหมด
กินเบิด
แล้วแต่เขาจะกินนั่น
ครับ
ท่อ3-4ท่อนั่น
ครับ กินแล้วเป็นจั่งใดกินหญ้าดีกว่าเก่า
มันก็กินเฟืองกินหยังดีอยู่
ครับสีงัวดีขึ้นบ่
ครับเหลืองดี
เหลื่อมดีโอ้ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับผู้ใช้ตัวจริงนี่แพนมาฟังนี่จะเห็นกล่องเพิ่นนะครับเด้อ
ครับ
นี่ พ่อเรา มีกล่องอย่างดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับใส่
มีกล่ องยาผมใส่ประจำครับ
ครับใส่ประจำเด้อครับเด้อกินดีมีชัยอันนี้ครับเป็น พาพี่พาน้องนะครับมาเยี่ยมพ่ออายุเท่าไหร่ก่อน
86แล้วครับ
86 ปีนะครับก็ยังเลี้ยงงัวอยู่นะครับไปมาลำบากแล้วล่ะแต่ว่า
บ่ได้เลี้ยงดอก
ก็
ก็ดูแลให้ลูกหลานเขาเบิ่ง
ครับ ให้ลูกหลานเบิ่ง
แต่ให้เขาเบิ่งเขาบอกแนะนำให้เขาเฮ็ด
ครับผมให้ลูก ครับ
เขาไปเฮ็ดน่ะหลานเขาดูแลให้
ให้ ครับให้ลูกให้หลาน
ลูกเขย
เป็นคนจัดการนะครับในการเลี้ยงนะครับเป็นงานอดิเรกของผู้เฒ่าเนาะ
ครับจัดการเฮ็ด ครับ
ของผู้เฒ่านะครับบ่
เคยเลี้ยงดีแล้วก็แล้วคิดฮอด
อ๋อ สร้างอาชีพ
เขาบอกหมู่พวกเขาก็ใช้หลายคนอยู่ดอก
ครับ
ครับในบ้านนี่ก็มีหลายคนอยู่
ครับ
เขาเห็นดีเขาก็เอาตัวอย่างไปซื้อมาเองเขา
อันนี้นะครับคือ ครับ คือ พ่อบังสารวันนะครับ
ครับ
บ้านนี้ กับเลี้ยงงัวราคาบ่ดีแบบนี้พ่อเป็นจั่งใดท้อเท้อบ่
ท้อแน่แหละนะซุมื้อ
ครับ
ก็แล้วแต่ลูกหลานเขาก็อยากขายก็บ่ได้ขาย
อืม
เขาธุระเรื่องลูกเขยเขาก็ เมียเขาขายลอตเตอรี่เขาก็ส่งคนรถตู้ส่งคนไปขายลอตเตอรี่
ครับ บัดนี้งัวบ่เป็นราคาแบบนี้พ่อยังเลี้ยงต่อบ่ครับ
ก็แล้วแต่ลูกครับ
อ๋อโยนให้ลูกแล้ว
โยนให้ลูกแล้ว
โยนให้ลูกแล้วให้ลูกเป็นคนจัดการดูแล
แค่ผม
ครับ
แล้วก็บอกวิธีเฮ็ด
ครับตัวนี้คือ ยัง เป็นก็คือการเลี้ยงงัวของพ่อนี่พ่อคิดว่าเป็นทรัพย์สมบัติให้ลูกให้หลาน
ครับให้ลูกให้หลาน
เอาให้ลูกให้หลานเพิ่นเบิ่งเอา
เออเบิ่งเอา
ครับผมเฮากะเฮ็ดไว้เพิ่นนี่ล่ะ
ได้เขานั่น
ออกแม่แพร่ลูกต่อไป
บ่ได้ไปนำดอก
บ่มีราคาก็เลี้ยงไว้นี่ล่ะ
เลี้ยงแล้วแต่
เลี้ยงไว้นี่ล่ะให้มันออกลูกออกแม่แพร่ลูกหลายๆ
ครับ
นะครับแล้วแต่การจัดการเพิ่นสิเบิ่งเอานะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แล้วแต่เขาสิเบิ่งเอาดอก
ครับผมมื้อนี้นะครับก็ขอบคุณคุณพ่อบังสารวันนะครับที่เพิ่นให้โอกาสให้ผมพาพี่พาน้องมาเล่นน้ำนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเลี้ยงงัว เพื่อเป็นมรดกตกทอดสู่ลูกสู่หลานเด้อครับเด้อนะครับมื้อนี้ขอขอบคุณพ่อบังครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ